เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ธกส.โอนเงินทั่วไทยกว่า 1.1 พันล้านบาทนะคะ เริ่มวันนี้ 21 ธันวาคม 2565 ธกส.โอนเงินหนุนค่าบริหารจัดการพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว พร้อมกับโครงการประกันรายได้อีก 1.1 พันล้านบาท ดูแลกว่า 182,727 ครัวเรือน และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้ เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ 21 ธันวาคม 2565 นะคะ นายกษาเงินรวง รองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้แจ้งอัปเดตว่าธกส.ได้ทำการโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกร ผ่านมาตรการช่วยเหลือและยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต 65/66 แก่เกษตรกรอีกกว่า 182,727 ครัวเรือน เป็นจำนวนเงินกว่า 1,122.39 ล้านบาท ในวันนี้ 21 ธันวาคมนะคะ โดยแบ่งเป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 65/66 หรือโครงการไร่ละ 1,000 ครั้งที่ 3 เป็นเงินกว่า 903.44 ล้านบาท ซึ่งมีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน 111,973 ครัวเรือน และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 65/66 งวดที่ 10 และงวดที่ 1-9 เพิ่มเติมนะคะ เป็นเงินกว่า 218.95 ล้านบาท และมีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน 70,754 ครัวเรือน ทั้งนี้เกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ทางแอปพลิเคชันธกส. A-Mobile และ A Mobile Plus ตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ และจะมีข้อความแจ้งเตือนเงินเข้าออกบัญชีผ่าน LINE Official BAAC Family กรณีที่ลูกค้าสมัครใช้บริการ BAAC Connect นะคะ รวมถึงสามารถเบิกถอนเงินสดผ่านตู้ ATM ของธกส.ได้ทั่วไทย ทั้งนี้การดำเนินการดังกล่าวนะคะ เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรี เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายน และมติคณะกรรมการธกส.เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนเห็นชอบให้ธกส.ดำเนินมาตรการช่วยเหลือและยกระดับรายได้ของเกษตรกรผู้ปลูกข้าว โดยผ่านโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต 65/66 และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 65/66 ซึ่งธกส.ได้เริ่มทยอยโอนเงินให้กับเกษตรกรตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนแล้วนะคะ ในส่วนของไร่ละ 1,000 บาทอย่าลืมเช็คสถานะการโอนเงินล่าสุดนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านบ่นว่าเงินยังไม่ได้รับการโอนเงินจากธกส.เลยนะคะ